เรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะนักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพรเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไตเลือดเป็นพิษ เป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ามีข่าวดีมาบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการวิจัยนะคะที่นำสารสกัดจากพืชสมุนไพรไทยนั้น มาทำเป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยไม่มีผลข้างเคียงด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของดรคนเก่งคนนี้ ดรจริยาค่ะ อาจารย์จริยาร่มสายหยุด อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้คิดค้นผลงานวิจัยสร้างสรรค์สารสกัดจากพืชสมุนไพร ที่มีอยู่ในประเทศไทยเพื่อช่วยรักษาโรคเบาหวาน รักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมลดปริมาณการใช้ยาให้กับผู้ป่วย
ซึ่งที่ได้มาก็คือเราใช้ผงบุก มาเป็นตัวช่วยในการทำให้เกิดการปลดปล่อยอย่างช้าๆ เห็นผลนะคะ ภายในประมาณสัก แปด สัปดาห์ ก็คือว่าจะช่วยในการ ลดระดับน้ำตาลในเลือด เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรักษาสมดุลในเลือด คือของเราจะจะไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียวจนเกิดอาการข้างเคียง แต่เราจะช่วยให้เข้าสู่สมดุลได้อะค่ะ
ผลงานของอาจารย์จริยาได้สร้างชื่อเสียง สามารถคว้าเหรียญทองด้านนวัตกรรมจากเวทีนานาชาติ International Exhibition of Inventions of Geneva ครั้งที่ สี่สิบห้า ณ กรุงเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส